นอนยังปุ้ง
สบายดีพี่น้อง
นอนโลดไปเนาะ
นอนเบิ่ง
มุงมันเสร็จยังน่ะ
ดูดน้ำใส่เขา สิหว่านปุ๋ย
เออ สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ เป็นยังล่ะ
ก็เอาไปยาง สิเอาตัวใหม่
หึ
สบายดีเด้อพี่น้อง สิเอาใส่ยาง เกาะใส่ยาง
เออ สิดูดน้ำบ่นี่
สิดูดน้ำหน่อย สิหว่านปุ๋ยนะ น้ำมันแห้ง บ่มีหว่านปุ๋ยก็ได้
หว่านปุ๋ยให้เขางามพี่น้อง เขาบ่งามก็เลยสิหว่านปุ๋ย
สบายดีพี่น้อง
นี่ปุ๋ยกะ สบายดีวะจินดา สบายดีไหม จินดาก็ใส่เสื้อ auto ได้แหละ บ่สบายดีซ้ำพี่น้อง มื้อนี้วันหยังวะ วันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะ
วันจันทร์
น่ะ แม่งว่าไปเถื่อทั่วดิ วันอาทิตย์ เบิ่งดูในโทรศัพท์มึงน่ะ กูว่าวันอาทิตย์กูว่า นอนหลายพี่น้องเอ้ย นอนหลายก็เลยแบบบ่ฮู้วัน วันอาทิตย์เนาะ เออ วันอาทิตย์พี่น้อง แม็ก เป็นหยังคือนอนหลายพี่น้อง นอนหลายแล้วเนาะ ของอันนั้น ไก่บ่ได้อยู่นำกันเลยเนาะ กับเขากับเมียนะพี่น้อง แยกย้ายแยกทางกันเติบโตแล้วพี่น้อง ก็เลยนอนตื่นสวย อิสระแล้วบัดนี้ แต่ก็เพิ่งแยกทางได้บ่โดนปานใดดอกพี่น้อง ประมาณเกือบทิตย์หนึ่งนี่แหละ ประมาณนี้แหละ ก็จำบ่ได้เนาะ บ่ได้นับละ ประมาณทิตย์หรือบ่ฮอดทิตย์บ่ฮู้กันพี่น้อง แต่บ่เกินทิตย์นี่แหละ แยกทางกัน ย้อนบ่เข้าใจกัน แยกทางกันเติบโตเนาะ บ่ได้ว่าอีหยัง ต่างคนก็ต่างเมื่อย มันสิว่าจั่งใดพี่น้อง มันรูปแบบการใช้ชีวิตมันบ่คือกัน มันก็อยู่นำกันบ่ได้ ส่วนไก่มักอยู่แบบบ่วุ่นวายกับไผเนาะ แบบบ่ได้สุงสิงกับไผเนาะ อยู่แบบ อยู่ครอบครัว อยู่กับธรรมชาติเนาะ แบบบ่ถึงว่าแบบสิอยากมีเงินหลายๆ น่ะ บ่แม่นพี่น้อง แต่เงินน่ะอยากมีเนาะ แต่บ่ได้ถึงกับว่าสิแบบดิ้นรนแบบให้หมู่กຽด ให้หมู่ซัง บ่พี่น้อง ไก่แบบคันมีก็เอาเนาะ คันบ่มีก็ส่ำพออยู่พอกินเนาะ แบบบ่เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อนก็พอเนาะ เท่านั้นแหละ บ่ได้ต้องการหยังหลายเนาะ คือแนวนี้น่ะ ไก่อยู่ธรรมชาตินี่ อยู่ท่งไฮ่ท่งนานี่ บ่มีผู้ใด บ่มีมลพิษอีหยังพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีเสียงวุ่นวาย คนแบบเว้ากันแบบนินทากันจักเทื่อเนาะพี่น้อง มีแต่ได้ยินเสียงนก เสียงกา เสียงกบ เสียงเขียดนี่แหละ ไก่อยู่ไก่ก็บ่ได้เหงาเนาะพี่น้อง หมู่ไก่ก็หลาย <laughs> เหงามื้อใดก็โทรหมู่มา เอา ตอนนี้ก็โทรหมู่มาแล้ว บ่ได้ยาก แต่ไก่ แต่โทรหมู่มามันก็ต้องสังสรรค์กินดื่มเนาะ มันก็ต้องเสียเงิน แต่ไก่ก็เลยเลือกที่จะอยู่เฉยๆ เนาะ ปัจจัยอยากอันนั้น อยากกินอยากเล่นจั่งไก่สิไปเนาะ ตอนนี้ก็ตั้งใจดูแลเนาะ ดูแลลูกแหละ ยังน้อย auto แหละพี่น้อง ອ້າວ ເວົ້າກັບໝາຈິນດາ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສະບາຍດີເດີ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສະຫວັດດີ ອ້າຍເນາະ. Auto ເດ້ຈິນດາ auto ໄປໃສ? Auto ໄປໃສ? ຮະ? Auto ໄປໃສ? Auto ໄປໃສ?
ໄປພຸ້ນນະ.
ເອີ ໄປໃສ? ລາວໄປໃສ? ຮະ?
ໄປພີ້
ໄປພີ້. ໂອ້ຍ ຈິນດາເອີຍ ຈິນດາກັບພໍ່ກັບແມ່ເພິ່ນດຳນາພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຈ່ອຍນະ ກັບລາວໄພອິດນະ ດຳນາເອົາ ກໍເອົາລົດໄຖໃນເຮືອນນີ້ແຫຼະ ຂອງອີ່ແມ່ ໄປຄາດໄປໄຖເນາະ. ກິນເຂົ້າອະ ບາງມື້ກໍລາວກໍມາເອົາເຂົ້າຢູ່ພີ້ລະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີເຂົ້າກິນ. ສະບາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ່າຍຊິວໆເນາະ.
ຮະ? ຫັນໃຫ້ມັນອອກ ບໍ່ເອົານ້ຳເຂົ້າ
ຫາດັງເທິງເນາະ.
ມັນຫຍັງຫັນບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ມັນຄືວ່າມີແນວຄີມ ເດີຕົວໝຸນນະ
ເບິ່ງ ນະ ນີ້ ໂອ້ຍ. ໃຫ້ນ້ຳໃສ່ເລີຍນີ້. ນີ້ ນ້ຳເທົ່ານີ້ກໍໃຫ້ໂລດ ຕັກໂລດ. ຄືວ່າລົງພຸ້ນຊະໝູ ມັນເລິກຢູ່ຫະ ຊິໄດ້ບໍ່? ຜູ້ໃດຢາກຮູ້ແບບໃດກໍທັກມາສ່ວນຕົວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ID ລາຍກໍແປະໄວ້ໃນໜ້າປົກອັນຢູທູບນີ້ ເຟສບຸກກໍແປະໄວ້ໃນໜ້າປົກຢູທູບຄືກັນເນາະ ທັງ ID ລາຍ ແລ້ວກໍທັງເຟສບຸກ. ເພາະວ່າຕອບໃນອັນນີ້ມັນຍາວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັນຊິໃຫ້ເລົ່ານະ. ໃຜນະຈິນດາ? ໃຜນະ? ແມ່. <laughs> ໂອ້ຍ ແມ່ມາຫານະ ຢູ່ເຮືອນນະ. ເອະ ແມ່ມານະ. ເຕ້ນະມາແລ້ວ ເມືອແລ້ວຈິນດາ.
ຕ້ອງກອກນ້ຳລົງໄປໃນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຕັມແລ້ວຕິລະ? ເຕັມແລ້ວນີ້.
ເຕັມ.
ເອີ ມັນບໍ່ໄຫຼເດ້ນ້ຳນະ. ອັນນີ້ຈະໄຫຼລົງພຸ້ນແລ້ວ ລົງທໍ່ພຸ້ນນະ. ເຕັມແລ້ວ. ຕິດຈັກເລີຍ. ຕິດໄດ້ບໍ່? ຕິດເປັນຢູ່ບໍ່? ຮະ? ບໍ່ເຄີຍຮຽນເນາະ. ເຮັດທ່ຽງຕິ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ເມຍດອກມຶງເມຍກະ ເອີ. ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ຂໍລາພຽງສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຢາກໄດ້ຢາກເຫັນຫຍັງເນາະ ກະທັກມາເນາະ ຫຼືວ່າຢາກໃຫ້ໄກ່ຄລິບ ເຮັດຄລິບໃດເນາະ ກະທັກມາສ່ວນຕົວໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ທຸກການຕິດຕາມ ທຸກການຮັບຊົມເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂໍໃຫ້ທ່ານຈົ່ງມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ ມັ່ງມີສີສຸກເນາະ. ຖືດູ ເປີດບໍ່ວະ? ເປີດ.
ມັນຄືດັບ.
ຕ້ອງເປີດວາວບໍ່ວະ? ຕິດເຄື່ອງໃຊ້ງານ.
ເຊບ ດຳເອົາ. ເອົາມາໃສ່.
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว น้ำมาแล้ว จ้วก ไปละพี่น้อง บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ